เนิร์ดรีวิว
สวัสดีครับ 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 ผมชื่อด้านะครับ ก็ วันนี้มาสัมภาษณ์งานในตำแหน่ง Human Resource นะครับ ก็ มีความต้องการครับที่อยากจะมาช่วยพี่ๆนะครับ ในการหาคนที่ใช่ หาคนที่ถูกใจของบริษัทนะครับ ก็หวังว่าผมจะมีทักษะความสามารถอะไรบางอย่างที่พอจะช่วยเหลือพี่ๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ หวังว่าพี่ๆจะพิจารณาไว้ด้วยนะครับ <laughs> สวมบทบาทนิดนึงครับ ก็ เราพูดถึงภาพยนตร์ที่เป็นชื่อของภาพยนตร์เนาะ Human Resource นะ ฉะนั้นแล้วก็ต้องมาสัมภาษณ์ในตำแหน่ง Human Resource ครับ จะให้ผมมาสัมภาษณ์บัญชี ผมมาสัมภาษณ์เป็นเซลล์ก็กระไรอยู่นะฮะ <laughs> สวัสดีครับ นี่คือ Nerd Review นะครับ กับรีวิวภาพยนตร์เรื่องล่าสุดจาก GDH นะครับ ภาพยนตร์ที่เรียกได้ว่าอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราจะได้เจอบ่อยๆกับ GDH เนาะ ภาพยนตร์ที่มันจะแหวกจากขนบแหวกจากแนวทางที่เขาถนัดถนีในการทำภาพยนตร์ comedy ภาพยนตร์สยองขวัญอะไรอย่างนี้ ซึ่งความจริงต้องพูดตรงๆว่ามันเป็นสิ่งที่เราจะเจออยู่บ้างตอนตั้งแต่สมัย GTH ด้วยซ้ำนะฮะ กับการที่เขาแวะจะไปทำภาพยนตร์แนวอื่นๆบ้าง เพื่อที่จะหาขอบเขตหาอะไรใหม่ๆ มาเสิร์ฟให้กับคนดูที่เป็นคนดูหนังไทยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ และนี่คือภาพยนตร์เรื่องล่าสุดจากผู้กำกับที่เรียกได้ว่าครั้งหนึ่งช่วงเวลาหนึ่งเขาคือเด็กแนวตัวพ่อนะฮะ เต๋อ นวพลthamrongrattanarit กลับมากับการเปิดเฟสใหม่ของเขาในการทำภาพยนตร์นะฮะ คือเฟสเก่าเขาจบลงไปนะครับ หลังจากเขาทำ Fast and Furious จบไปแล้ว เฟสใหม่มาอาจจะเข้าสู่อีกหนึ่งช่วงวัยที่เรียกได้ว่าเข้าสู่วัย senior และอาวุโสและอาจจะตกผลึกกับประเด็นสังคมได้มากขึ้นบางสิ่งบางอย่างที่เขาคิดใคร่ครวญในชีวิตอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ถูกนำมาบอกเล่าเป็นภาพยนตร์กับพนักงานใหม่โปรดรับไว้พิจารณา Human Resource บอกเล่าเรื่องราวของเฟนนะครับ พนักงานตำแหน่ง HR นะครับ ที่จะต้องค้นหาคนที่จะเข้ามาทำงานแทนคนเดิมที่ลาออกไป คือสิ่งที่นางได้รับโจทย์มาก็คือต้องหาคนที่อึดถึกทน พร้อมสู้พร้อมลุยไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคใดๆ หรือกระทั่งเจอสิ่งที่อาจจะไม่สู้ดีเท่าไหร่ในที่ทำงานอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ต้องอดทนเข้าไว้ไอ้หนูและสู้กับมัน นี่คือสิ่งที่เป็นเหมือนกับสเปคที่เขาต้องการให้ HR หาคนแบบนี้มาเสิร์ฟให้กับทางเจ้านายนะครับ และนี่คือเรื่องราวที่ผมใช้คำว่าตอนหนึ่งก่อนละกันของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ มันเปิดมาด้วยคอนเซ็ปต์ประมาณนี้แหละ แต่นอกเหนือจากนั้นแล้วมันก็จะพาเราไปสำรวจชีวิตของเฟนนะครับในฐานะทั้งพนักงานเงินเดือน ลูกสาวบ้านคนจีน แล้วก็เตรียมจะเป็นแม่คน ซึ่งก็จะต้องมา เริ่มมาวางแผนชีวิตแล้วว่าต่อไปนี้จะให้ลูกออกมาเจอโลกออกมาสู่สังคมยังไงบ้างและยังไม่รวมกับการที่นางเป็นคนกทมนะครับใช้ชีวิตอยู่ในกทมเจอสิ่งละอันพันละน้อยที่อยู่ในเมืองเมืองนี้ทั้งดีและร้ายมันมีผลอะไรกับชีวิตของเธอบ้างนะครับนี่คือสิ่งที่ผมบอกเล่าสำหรับพนักงานใหม่โปรดรับไว้พิจารณาหลักๆคือการโฟกัสอยู่ที่เฟนนะฮะและมันก็จะมีการพูดถึงบุคคลรอบข้างอีกประมาณ3ตัวละครด้วยกันก็จะมีเต้นนะครับซึ่งก็เป็นพนักงาน HR ที่เป็นเพื่อนนะครับทำงานร่วมกันมีเทมก็เป็นทางสามีของทางเฟนความจริงก็มีอาชีพการงานนะครับในฐานะเป็นเซลล์นะครับแล้วก็กำลังจะปิดโครงการใหญ่โครงการหนึ่งนะครับซึ่งก็คาดหวังเอาไว้เพื่อที่จะหวังยกระดับชีวิตครอบครัวให้มันดีขึ้นและจีดานะครับอันนี้ก็จะเป็นพนักงานที่เตรียมตัวจะเข้ามาสัมภาษณ์งานนะครับแล้วก็เตรียมที่จะเข้ามารับความท้าทายในออฟฟิศแห่งนี้นั่นเองพนักงานใหม่โปรดรับไว้พิจารณานะครับในส่วนตัวผมถ้าเกิดเราพูดตอนนี้จริงๆนะผมพูดตรงๆเลยว่านี่อาจจะไม่ใช่หนังที่ถูกใจหรือว่าต้อนรับทุกๆคนที่เป็นแฟนหนัง GDH นะครับตรงไปตรงมาเลยว่ามันอาจจะไม่ใช่หนังที่เป็นมิตรสำหรับทุกคนแหละนะครับมันเป็นหนังที่โลกไม่สวยเนาะเราพูดตรงๆว่าโลกไม่สวยโลกไม่สวยคือความรู้สึกว่าโดย background โดยสถานการณ์โดยเนื้อเรื่องหรืออะไรใดๆเนี่ยมันมีการพูดในสิ่งที่ค่อนข้างจะ negative แต่ไปในประเด็นที่มันตึงเครียดประเด็นที่เราได้ฟังข่าวนู่นนี่นั่นทุกๆวันแล้วมันกลายเป็นมันยิ่งซอกก่อนความรู้สึกทางใจของเราอะให้มันรู้สึกร้าวรานรู้สึกเหนื่อยหน่ายรู้สึกตายด้านขึ้นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วบอกตรงๆว่ายิ่งดูคุณจะยิ่งตึงยิ่งดูคุณจะยิ่งเครียดมันเป็นหนังที่ถ้าเกิดคุณคาดหวังความตลกได้หัวเราะอยากได้ feel good ไม่ใช่หนังที่เหมาะกับคุณจริงๆครับแต่ไม่เหมาะกับคุณแต่ผมกลับอยากท้าทายอ่ะผมกลับอยากชวนคุณนะให้มีโอกาสไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับภาพยนตร์เรื่องนี้เหมาะกับใครบ้างนะครับเราพูดกันตรงๆก็คือ1คนที่เข้าสู่วัยทำงานแล้วนะครับหรือกระทั่งน้องๆนักศึกษาที่เตรียมตัวจะเข้าสู่วัยทำงานผมว่าก็ดูภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเหมือนกับแบบฝึกอย่างหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อที่เตรียมตัวในการจะออกตัวไปสู่โลกการทำงานจริงๆว่ามันจะต้องเจอกับอะไรบ้างนะครับและคนที่อยากจะแนะนำให้ดูต่อมาก็คือคนที่เข้าสู่วัยทำงานอาวุโสแล้วนะครับอย่างผมอย่างคนที่อายุราวๆ30 อัพขึ้นไปเนี่ยผมว่าคุณจะดูภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วจะมีความอินในบริบทหลายๆอย่างแล้วก็มันก็เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการตั้งคำถามกับสังคมด้วยการที่ถ้าเกิดสมมุติว่าโอเคคุณเป็นแม่คนแล้วหรือคุณเป็นพ่อคนแล้วคุณก็จะยิ่งดูภาพยนตร์เรื่องนี้แบบไต่ตรองไปอีกระดับหนึ่งคุณก็จะลึกขึ้นไปอีกระดับหนึ่งคุณจะรู้สึกว่าโอ้การจะสร้างคนหนึ่งคนขึ้นมาเพื่อให้เป็นเติบโตเป็นคนดีคนที่ใช้ได้ในสังคมนี่มันก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะมันก็หนักเหมือนกันเนาะนะครับนี่แหละคือสิ่งที่ยิ่งคุณมีวัยวุฒิและยิ่งคุณมีภาระหรือพันธะบางอย่างที่หนักแน่นมากขึ้นคุณจะยิ่งดูภาพยนตร์เรื่องนี้อย่างเข้าใจมันมากขึ้นและคนกทม คนอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นคนที่ผมว่าถ้าเกิดดูภาพยนตร์นี้แล้วจะอิน มันอาจจะอินในเชิงของบรรยากาศ background หรืออะไรบางอย่างที่ภาพยนตร์เรื่องนี้นำมาใช้และมันทำให้รู้สึกว่า คือเราอาจเคยตั้งคำถามนะว่าเมืองนี้มันไม่น่าอยู่อ่ะเมืองนี้มันเต็มไปด้วยอะไรต่อมีอะไรที่มันไม่ค่อยดี การจราจรก็ค่อนข้างแย่ผู้คนที่อยู่ในเมืองนี้ก็อาจจะดูไม่ได้เป็นมิตรกับเราสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันอันนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนอาจจะคิดได้แหละ และยิ่งมาดูภาพยนตร์เรื่องนี้มันก็จะถ่ายทอดมุมเนี้ยให้เรายิ่งเกิดคำถาม ยิ่งเกิดแรงอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถแก้ไขเรื่องราวพวกนี้ได้จริงๆหรอผมคิดว่ายิ่งดูภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วคุณมี layer ในชีวิตที่มันซับซ้อนขึ้นไปเรื่อยๆคุณจะรู้สึกดูภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วมีประเด็นกับมันมากขึ้นตั้งคำถามกับมันมากขึ้นซึ่งผมเองอะที่พูดมาโอเคถ้าเกิดยกเว้นเรื่องของการมีครอบครัวการมีบุตรอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องพูดตรงๆว่าในวัยวุฒิประมาณเนี้ยเรามีเพื่อนเรามีฝูงที่เขามีลูกของเขาแล้วอะไรเงี้ยแล้วเราก็เคยพูดคุยแลกเปลี่ยนอะไรต่างๆเขาก็ตั้งคำถามประมาณนี้เหมือนกันมันเลยทำให้เรามันเลยมีความเข้าใจไปโดยอัตโนมัติว่าโอ้การจะปั้นคนหนึ่งคนขึ้นมาเป็นคนดีในสังคมมันไม่ง่ายจริงอะไรเงี้ยนะฮะก็นี่แหละครับวัยวุฒิอะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้ผมดูภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยความรู้สึกว่าเป็นหนังที่เรารู้สึกว่าดูไปแล้วเราทมหัวใจมากแต่มันกลับอินกลับรู้สึกถึงพลังบางอย่างของมันอ่ะที่มันพูดกับเราอ่ะใช่มันถูกต้องมันควรจะตั้งประเด็นมันควรจะคิดกับอะไรแบบนี้มากขึ้นจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยนี่แหละครับคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกให้คุณรู้ก่อนว่านี่เป็นภาพยนตร์ที่ผมอยากแชร์ทุกคนไปดูมากๆนะแต่มันก็อาจจะมีอะไรบางอย่างที่อาจจะเป็นอุปสรรคขวางกั้นความรู้สึกของคุณกับภาพยนตร์ให้มันรู้สึกลิงก์กับมันได้แบบแน่นๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีอยู่ในเชิงของประสบการณ์ในเชิงของความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องราวบางอย่างคราวนี้เรามาพูดถึงในสิ่งที่ผมได้กับภาพยนตร์บ้างนะฮะว่ามันมีประเด็นอะไรที่มันน่าสนใจบ้างคือผมว่าโดยข้อหลักๆอ่ะสิ่งที่เราสังเกตจากภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือภาพยนตร์เรื่องนี้มันโฟกัสอยู่ที่ตัวละครเฟนนะฮะซึ่งแสดงโดยคุณเอิงเอยประภามณฑลนะฮะซึ่งโอ้เล่นดีมากๆสิ่งที่ผมอยากให้สังเกตคืออะไรรู้ไหมภาพยนตร์เรื่องนี้มีนางเอกเป็นตัวละครหลักและเหมือนกล้องพยายามที่จะ focus on ไปที่ตัวนางเอกอยู่ตลอดเวลาแหละแต่สิ่งที่ผมรู้สึกก็คือเหมือนภาพยนตร์เรื่องนี้มองนางเอกเป็นแค่บุคคลหนึ่งอะที่เรามีหน้าที่ในการที่คนดู observe ชีวิตของเธอว่าเธอไปเจออะไรคุยกับใครเธอไปมีกิจกรรมกับใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยๆสอดสำรวจไปเรื่อยๆในสังคมบ้านเราสังคมไทยสังคมกรุงเทพเนี่ยว่าการที่เธอไปเจอคนนั้นการที่เธอไปพูดคุยคนนี้มันทำให้เราได้รับรู้อะไรบ้างเรียนรู้อะไรบ้างโดยที่บางครั้งอ่ะผมใช้คำว่าบางครั้งอ่ะกล้องมันไม่ได้รักตัวละครนางเอกขนาดนั้นนึกออกไหมคือความหมายที่ไม่ได้รักตัวละครนางเอกขนาดนั้นคือกล้องอ่ะมันพยายามให้เราสอดส่ายไปยังภาพอื่นๆที่มันอยู่ในมุมกล้องมุมนั้นน่ะเราไปจับสังเกตตรงนั้นจับพฤติกรรมตัวละครที่อยู่ใกล้ๆกันหรือบางครั้งสิ่งเล็กๆน้อยๆที่มันอาจจะตั้งใจก็ได้หรืออาจจะไม่ตั้งใจแต่มันกลายเป็น detail ที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันกลับมาตั้งเป็นคำถามกลับมาตั้งเป็น issue อะไรบางอย่างต่อเราแล้วทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มัน มันน่าคิดเหมือนกันนะแต่ผมจะไม่ลงลึกแล้วกันว่าน่าคิดอ่ะมันน่าคิดยังไงแต่ผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณมองภาพเหล่านั้นแล้วคุณมองสิ่งเล็กๆเหล่านั้นแล้วคุณคิดถึงสิ่งใดนะฮะและการที่เราอะครับถูกสั่งสอนมาให้มีความอดทนอดกลั้นโอเคอดทนอดกลั้นเป็นเรื่องที่ดีไหมเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วครับเป็นเรื่องที่ถ้าเกิดเราเอามาใช้อย่างพอเหมาะพอเจาะมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่เรามีภูมิต้านทานเนาะเรามีการจัดการตัวเองที่มันทำให้เรารู้สึกว่าโอเคเฮ้ยเวลาเราเจอปัญหาหนักๆเราเจอเรื่องอะไรที่มันตึงเครียดถ้าเกิดเราไม่มีความอดทนเราก็อาจจะโพ่งออกไปแล้วมันทำร้ายจิตใจคนอื่นทำร้ายคนอื่นได้มากขึ้นเช่นกันแต่ limit ของคำว่าอดทนนี่แหละอะไรมันคือ limit อะไรมันคือจุดสูงสุดของมันและบางครั้งเราอาจจะอยู่กับความอดทนนั้นจนบางทีเราลืมตัวตนของเราเราขาดความเป็นตัวเองไปหรือเปล่านี่แหละครับคือผมรู้สึกว่าภาพยนตร์มันพยายามที่จะตั้งคำถามตรงสิ่งนี้แล้วมันพยายามพูดถึงตัวละครเฟนว่าคือนางเป็นพนักงานที่หนึ่งคือไม่ใช่ The Boss นะครับไม่ใช่เป็นหัวหน้าของใครและอีกหนึ่งคือเธอไม่ใช่ผู้นำครอบครัวนะครับเธอมีสามีที่พยายามปิดโปรเจกต์ใหญ่อยู่แล้วคิดว่าโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์เนี้ยมันก็จะมาช่วยหนุนเรื่องของค่าใช้จ่ายของครอบครัวได้ดีขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับในภาพแบบนั้นน่ะโอเคมันเลยทำให้ตัวละครเฟนเนี่ยเหมือนกับถ้าเกิดเรามองกันจริงๆก็คือเหมือนนางก็คือคนที่ทำอาชีพหนึ่งนะฮะมีหน้าที่ในการทำงานแต่ละวันแต่ละวันผ่านไปใช้ชีวิตแต่ละวันผ่านไปในกรุงเทพมหานครด้วยความลำบากบ้างไม่ลำบากบ้างนะฮะแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่มันกดทับเธออยู่ในทุกๆวันคือคำว่าอดทนเนี่ยแหละคือเธอกลายเป็นคนที่ไม่สามารถต่อสู้เพื่อความยุติธรรมให้กับคนบางคนได้หรืออยู่ในกลุ่มคนที่ความจริงเธอตั้งคำถามกับมันมากๆเลยว่าแบบคนเหล่านี้มันมีประเด็นนะมันมีบางอย่างที่น่าสงสัยนะแต่อยู่ตรงนั้นคืออะไรอ๋อค่ะอ๋อดีค่ะนั่นแหละผมเลยพยายามชี้ตรงมุมที่ว่าความอดทนกับอะไรบางอย่างเนี่ยบางทีมันทำให้เรากลายเป็นคนที่เพิกเฉยหรือเปล่ากลายเป็นคนที่ ignorant ไปเลยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้สิ่งเนี้ยถ้าเกิดเรามาคิดใน layer ของมันเนี่ยแค่ประเด็นเดียวผมว่ามันทำให้เราต้องกลับมาถามตัวเองเช่นเดียวกันนะว่าบางครั้งเราอดทนกับบางสิ่งบางอย่างมากเกินไปหรือเปล่าจนกลายเป็นว่าเราไม่เหลือความเป็นตัวเองจนเราไม่เหลือพื้นที่ของความเป็นคนนะว่าคนจริงๆมันควรจะต้องทำยังไงคนจริงๆมันเจอสถานการณ์แบบนั้นมันควรจะต้องตอบรับไปในทางที่ against กับคนอื่นบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือไม่ได้สอนให้มันก้าวร้าวนะแต่มันเป็นการที่ทำให้เราคิดว่าถ้าเกิดเราอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นจริงๆอ่ะเราควรจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อความคาดหวังว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยนี่แหละคือสิ่งที่ผมคิดว่าแค่ประเด็นเดียวเราพูดแค่นี้พอมันต่อยอดไปสู่อะไรต่อมีอะไรได้มากมายนะครับโดยที่ยังไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องของความอดทนต่อการเป็นคนเมืองนี้ติดขัดชีวิตทุกอย่างมันโอ้วุ่นวายสารพัดสารเพอะไรอย่างนี้นะครับเอาพูดแค่เฉพาะชีวิตการทำงานชีวิตส่วนตัวของตัวละครเฟนก็จบแล้วล่ะผมว่านอกจากนั้นคือสิ่งที่คุณจะได้รับขึ้นอยู่กับว่าคุณอินกับตรงไหนมากกว่ากันและภาพสุดท้ายที่ผมอยากจะฝากเอาไว้กับภาพยนตร์เรื่องนี้โอเคผมพูดตรงๆว่านี่คือช่องล่าของภาพยนตร์ที่เป็นดราม่าเนาะอาจจะเรียกเป็นงานที่อารมณ์ขันน้อยที่สุดในหลายๆงานที่ผ่านมาของผู้กำกับเต๋อ นวพลเรียกกันได้เหมือนกันนะ Human Resource เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันผมใช้คำว่าถ้าเกิดเราเทียบ เลเวลกับหนัง GDH หรือหนัง GTH ด้วยกันเนี่ยไม่แน่ใจหลายๆคนเคยดูภาพยนตร์เรื่องกอดหรือเปล่านะครับก็คือเป็นผลงานการกำกับของผู้กำกับคงเดชจันตุรันรัศมีนะฮะซึ่งมองตอนแรกอาจจะเป็นพล็อตแฟนตาซีหน่อยคนหลายแขนอะไรอย่างนี้แต่ ไอ้คนหลายแขนนี่แหละดันต่อยอดไปสู่อะไรต่อมีอะไรมากมายคำถามเกี่ยวกับสังคมการมองคนที่แตกต่างกันการเหยียดหยันการนู่นนี่นั่นอะไรโอ้โหมันตั้งไปได้หลากหลายมากและมันเป็นหนังที่ยิ่งดูเราจะยิ่งรู้สึกว่ามันไม่ผ่อนคลายสำหรับเราอ่ะมันยิ่งดูมันยิ่งเครียดมันยิ่งดูยิ่งระทมในอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยคือก่อนกับ Human Resource เนี่ยมันมีมวลบรรยากาศบางสิ่งบางอย่างใช้คำว่าบางสิ่งบางอย่างก่อนแล้วกันใกล้เคียงกันยิ่งดูยิ่งเครียดแหละพูดง่ายนะครับและสิ่งนี้แหละมันมีผลต่ออะไรรู้ไหมมันมีผลต่อความรู้สึกต่อบางสิ่งบางอย่างมากขึ้นไปด้วยผมพูดจุดหนึ่งแล้วกันเสียงบีบแตรในกรุงเทพมหานครถ้าเกิดเป็นคนขับรถหรือหลายๆคนอาจจะเดินผ่านถนนอะไรอย่างนี้เจอเสียงแตรในกรุงเทพมหานครมันก็ปกติหรือเปล่าแต่เชื่อไหมเมื่อคุณได้ยินเสียงเนี้ยในภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วมันสืบเนื่องมาจากอารมณ์ที่มันค่อยๆทำให้เรารู้สึกว่าตึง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 กับมันไปเรื่อยเนี่ยมันเหมือนกับยิ่งดูยิ่งใคร่ครวญยิ่งคิดอะไรต่อมีอะไรไปเรื่อยๆของมันอ่ะมันจะทำให้เสียงการได้ยินเสียงปื๊ดอยู่ดีๆมันเป็นความแบบรู้สึกถึงความแบบเชี่ยน่ากลัวชิบหายซึ่งไอ้คำว่าเชี่ยน่ากลัวชิบหายเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดนะแต่ในความรู้สึกตอนนั้นจริงๆคือแบบเรารู้สึกเลยว่ามันไม่เคยได้ยินเสียงการบีบแตรครั้งไหนที่เรารู้สึกถึงความกดดันขนาดเนี้ยโอเคมันเป็นเรื่องขององค์ประกอบภาพยนตร์แหละการถ่ายทำมุมกล้องหรือการเล่นกับความมืดเล่นกับอะไรบางอย่างมันทำให้เราเห็นบางสิ่งบางอย่างไม่เคลียร์อย่างเงี้ยมันยิ่งเป็นผลต่อทางอารมณ์เนาะมันยิ่งดิ่งมันยิ่งดำลึกลงไปในห้วงของความรู้สึกว่าแบบเมืองนี้มัน fuck up จริงๆว่ะอะไรเงี้ยนะครับและสิ่งที่ผมจะสื่อคืออะไรเนี่ยแหละคือสิ่งที่ผมแอบคิดตอนดูตัวอย่างว่าโหตัวอย่างมันตัดออกมาได้มีความเล้าระทึกมากเลยอ่ะมันมีความเป็นหนังจะกระเดียดไปทาง thriller ได้เลยอ่ะซึ่งเราไม่เคยดูหนังของพี่เต๋อ นวพลเป็น thriller มาก่อนไงคือผมก็ไม่กล้าคิดหรอกว่ามันจะไปทางนั้นอ่ะเนาะแต่เราก็อยากรู้ว่าโอ้ตัวอย่างมันมาทางนี้หนังจริงมันจะเป็นยังไงพอดูปุ๊บเฮ้ยแม่งมีความเป็น thriller ด้วยและมันยิ่ง tense ยิ่ง tense เข้มข้นไปเรื่อยจนถึงจุดหนึ่งมันกลายเป็นหนังที่บางซีนอยู่ๆมันก็เกิดความสยองขวัญขึ้นมาความรู้สึกเชี่ยน่ากลัวชิบหายเลย นี่แหละครับคือผมใช้คำนี้ก่อนแล้วกันว่าอันนี้คือขึ้นอยู่กับอาจจะขึ้นอยู่กับอารมณ์ร่วมเลยนะอาจจะขึ้นอยู่กับบริบทหรืออะไรต่างๆที่เรารับมาเราผ่านอะไรแบบนี้มาเยอะขนาดไหนเราจะยิ่งรู้สึกกับสิ่งเหล่านี้ได้มากขึ้นเข้มข้นขึ้นแหละสุดท้ายนี้ถ้าเกิดถามว่าผมชอบภาพยนตร์เรื่องนี้ขนาดไหนผมใช้คำนี้ก่อนแล้วกันว่าในปี2569 2026เนี่ยคือผมเข้าใจว่าตัวเองอ่ะจะต้องดูหนังไทยอีกหลายเรื่องแหละนะครับยังมีหนังอีกหลายเรื่องที่น่าสนใจนะครับอีก11เดือนที่เหลือนะครับแต่เราพูดกันตรงไปตรงมาตอนนี้ผมมองว่านี่คือภาพยนตร์ไทยที่ผมชอบที่สุดของปี2026ผมชอบผมประทับใจเป็นความรู้สึกส่วนตัวได้แหละผมว่ามันคือสิ่งที่อย่างที่ผมบอกพออารมณ์ร่วมของเราบรรยากาศความเข้าใจแล้วก็วัยวุฒิอะไรต่างๆเนี่ยมันสะสมจนถึงจุดที่เรารู้สึกว่าเราเข้าใจตัวละครนี้มากๆเราเข้าใจสิ่งที่มันเกิดขึ้นมากๆนะฮะถึงแม้บางประเด็นเราตั้งคำถามกลับไปว่าเราควรพอใจกับสิ่งเหล่านี้จริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็คือการตั้งคำถามตั้งประเด็นเพื่อที่จะทำให้เรากลับมาคิดกับอะไร บางอย่างจากมันเช่นเดียวกันนะนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าภาพยนตร์เนี้ยเหมือนกับเป็น two way communication นะครับระหว่างเรากับผู้กำกับเต๋อ นวพลแต่มันเป็นการไม่ได้ถามตอบกันโดยตรงนะหมายถึงว่าการถามตอบกันในใจว่าเขาคิดอย่างนี้เขาถามเรากลับมาเราคิดอย่างนี้เราถามเขากลับไปมันคือการตอบโต้ที่มันเป็นเหมือนกับการตอบโต้ที่มองไม่เห็นนะฮะแต่มันทำงานอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาจริงๆอ่ะแล้วผมรู้สึกว่าคือผมดูภาพยนตร์ของพี่เต๋อ นวพลมาก็หลายเรื่องเนาะผมอ่ะเคยบอกว่าผมชอบภาพยนตร์เต๋อ นวพลมากๆก็คือ The Master ซึ่งเป็นหนังสารคดีที่ติดตามเรื่องราวของคนกลุ่มคนหนึ่งที่ชอบมากๆเกี่ยวกับการดูภาพยนตร์อินดี้นะครับผ่านวิดีโอของร้านพี่แว่นในช่วงเวลาหนึ่งหลายสิบปีที่ผ่านมานะครับมันคือภาพยนตร์ที่มันพูดถึงความเป็นคนรักหนังความคลั่งหนังอะจนกลายเป็นคนที่ทำหนังอะด้วยความรู้สึกอะไรบางอย่างที่ผมรู้สึกว่ามันคุยกับเราตลอดเวลาซึ่งเนี่ยแหละมันคืออีกครั้งที่ผมว่า Human Resource มันทำกับผมอย่างนี้และขณะเดียวกันผมว่านี่มันคืองานที่มีความกึ่งๆจะเป็นการรีเมค36 36คืออะไรคือภาพยนตร์เรื่องแรกของพี่เต๋อ นวพลที่ทำออกมาแล้วก็ออกฉายในโรงภาพยนตร์มันจะเป็นคอนเซปต์ที่ว่าพูดถึงการถ่ายภาพซึ่งเมื่อก่อนมันจะมีฟิล์มเนาะฟิล์มเนี่ยมันจะถ่ายภาพได้36ภาพด้วยกันเขาก็เลยเอาคอนเซปต์36เนี่ยมาใช้ประมาณว่าสร้างซีน36ซีนนะฮะแล้วก็ปล่อยให้คนเคลื่อนไหวตัวละครเคลื่อนไหวกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ดูบริบทดูสิ่งเกิดขึ้นในเหตุการณ์ในแต่ละช่วงเวลาแต่ละซีนแล้วก็พยายามที่จะเก็บประเด็นว่าเขาต้องการจะสื่อสารเรื่องอะไรอะไรอย่างงี้นะครับผมว่าวิธีการทำภาพยนตร์แบบ36เนี่ยมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับแต่มันเป็น36ที่มันคุยกับคนดูมากขึ้นอ่ะมันไม่ได้คุยกับคนดูจะบอกว่ามันคุยกับคนหมู่มากอ่ะมันคือหนังที่มันพยายามที่จะคุยกับคนทุกๆคนนะครับที่อยู่ในสังคมอยู่ในประเทศประเทศนี้แล้วตั้งคำถามมาด้วยกันว่าเราควรรู้สึกกับสิ่งนี้ยังไงดีนี่แหละผมคิดว่ามันคือสิ่งที่ผมได้รับมาจากการดูภาพยนตร์เรื่องนี้ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดผมบอกว่าผมจะมองว่านี่คือ masterpiece ของเขาอีกเรื่องหนึ่งผมว่ามันตอบโจทย์ใช่อยากให้เขา masterpiece กับภาพยนตร์เรื่องนี้จริงๆนะครับกับ Human Resource พนักงานใหม่โปรดรับไว้พิจารณาผมให้คะแนนไปเลยครับ10 เต็ม 10นะครับชอบมากๆครับและก็คิดว่าถ้าอย่างที่ผมบอกถ้าเกิดภาพยนตร์ไทยปีนี้ไม่มีเรื่องไหนที่โดดเด่นขึ้นมาก็อาจจะได้กลับมาคุยอีกทีหนึ่งตอนปลายปีนะครับว่าภาพยนตร์ไทยที่ชอบที่สุดคุณอาจจะได้ยินชื่อนี้จากผม Human Resource พนักงานใหม่โปรดรับไว้พิจารณาและนี่คือ Nerd Review วันนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
คำตอบคงรอฉันอยู่ ที่หลังประตูของโลกใบนี้